สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เขาไปด้วยกันเบลล่า วิลชวิณ เดินเที่ยวชิลๆที่ญี่ปุ่นหวานรังแกคนโสดชัดๆ คนโสดทั่วประเทศออกอาการมองบนไปเลย หลังได้เห็นแม่นายเบลล่ารานี โพสต์ภาพหวานๆเคียงข้างหวานใจวิลชวิณ ให้เห็นเต็มๆตา ในทริปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศญี่ปุ่น พร้อมเขียนข้อความว่า Beautiful Day ท่ามกลางแฟนคลับ เบลล่า กับวิลชวิณ ที่เข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่นอาทิ เห็นแค่หลังก็ยังดี สวยทั้งคนทั้งวิว รูปสุดท้ายน่ารัก ไฮไลท์อยู่สุดท้ายตลอดตลอด แม่นีกับน้องเบลน่ารักมากๆเลยค่ะ แต่อนุญาตกรีดรูปสุดท้ายเที่ยวให้สนุกนะคะและอื่นๆ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ